แม่แพรวแฮปปี้มาแล้วจ้าพี่น้อง มาพบมาพ้อกับแม่แพรวคือเก่าแต่ตอนนี้นะแม่แพรวคลิปนี้แม่แพรวบ่ได้มาอยู่ในสวนเด้อมาอยู่ริมโขงจ้า ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเหรอกินยังพี่
ชิ้น
ลูกชิ้นทอดแวะซื้อลูกชิ้นแวะซื้อลูกชิ้นทอดมากิน พากันมานั่งเล่น ริมโขง เลยแวะซื้อลูกชิ้นทอดมากิน แซ่บๆอร่อยไหม อร่อย เอาน้ำมากินดูเอาน้ำมา2 ขวด ตอนนี้ก็จักโมงที่5 โมงแลง
โมง
16 โมงแลงแล้ว ขณะนี้เวลาจะ6 โมงแลงแล้ว ที่พี่น้องเห็นอยู่หั่นฝั่งลาวเด้อค่ะ นี่ละบรรยากาศริมโขงอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย บ้านแม่แพ้วเอง ติดริมโขง บรรยากาศดี ใกล้ๆนี่ก็จะเป็นกระสังปลา กระสังปลายาวกระสังปลาใหญ่ จ้าของเสี่ยบุญเพ็งกระสังปลา น้ำขึ้นหลายจ้ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้ำ ระดับแม่น้ำโขงขึ้นหลาย ขึ้นหลายบัดนี้ลดลงไปจักน้อยหนึ่งละเนี่ยนะลดลงไปจักน้อยนี่ห้อยน้ำมันลดลง แต่ยังบ่ฮอดตาฝั่งทางถึงทีค่ะ ขึ้นมาหลายเติบค่ะขึ้นมาหลายเติบ น้ำมันลดลงในจักหน่อย นี่กระสังป่าฝั่งพูนนะฝั่งลาว ฝั่งลาว บ้านพี่เมืองน้องฝั่งไทยฝั่งลาวเป็นพี่น้องกัน จ้านี่ละ บรรยากาศบ้านแม่แพ้วเอง เนี่ย อันนี้ยามมื้อแลงกะสิมีอันเขาเจ้ามาแล่นออกกำลังกาย จ้าหันเป็นริมโขง เขาเจ้ามาออกกำลังกาย ตรงไปนี่ก็จะเป็นไอเทศบาลค่ะ จะเป็นเทศบาลสนามเทศบาลคนหลายค่ะเพิ่นก็จะเต้นแอโรบิกออกกำลังกายอยู่พุ่น แล้วก็มาขี่รถเล่น กับรถซาเล้งคู่ใจเขานี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะบรรยากาศบ้านแม่แพ้ว มื้อนี้หาโอกาสมาหาขี่รถเล่นเลาะเบิ่งน้ำโขงว่าน้ำโขงขึ้นหลายเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะยามฝนน่ะ ยามฤดูฝนยามฝนหน้าฝนนี่โอ้ยน้ำ ท่วมเด้อค่ะบ้านแม่แพ้วน้ำท่วม ก็บ่ท่วมทุกปีดอกแล้วแต่สถานการณ์ แล้วแต่ว่าน้ำมันหลายก็ท่วม มันก็เข้าไปทางอันท่อระบายน้ำล่ะเข้าไปในเมืองมันก็ท่วม ท่วมฮอดตลาดพุ่นแล้วลางปีก็ได้คันน้ำมันหลาย ขวดน้ำให้หน่อย หิวน้ำแล้ว ขอบคุณค่ะ กินแล้วบ่ พี่กินแล้วบ่ กินแล้ว เอาน้ำมาสองขวด คนละขวด เขาบ่ได้มาเล่นริมโขงโดนแล้วเนาะพี่เนาะ เฮ็ดแต่งาน ค่ำมากะเข้าบ้าน นอนเล่นพักผ่อนอยู่ในบ้าน โอ้ ต้นมะขาม มะขามน้อยพี่ แต่ว่ามันนั่น
คือหมุนไป
โอ้ ไปกินนั่น
ลงทุนแต่ครั้งแรก
กับอันบักพริกเนาะ มันส้มบ่ฮึ โอ้ ยอดอ่อนๆ สิไปต้มไก่กินเนาะ ต้มไก่ต้มปลาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่แกงปลาแกงไก่ โอ้ เป็นตาแซ่บ นี่แหละค่ะ เพิ่นก็ย่างออกกำลังกาย ขี่มอเตอร์ไซค์ ปั่นจักรยานเล่น นี่ มาหาขี่รถเลาะเล่น เด็กเขาเจ้าก็ขี่รถเลาะเล่น บรรยากาศดีค่ะ นี่ล่ะ ริมโขงบ้านแม่แพรว อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นี่ล่ะ ไปฮอดสุดพุ้นก็สิเป็นนั่น โครงการสูบน้ำห้วยโมง โครงการชลประทาน สุดนี่ก็จะเป็นโครงการชลประทานค่ะ ยาวอยู่ค่ะ นี่ล่ะ ริมโขงบ้านแม่แพรวนะ น่าอยู่นะคะ อันนี้ก็สิเป็นอัน เขาเอิ้นหยัง ลอกค่ะ ดึงไอ้กระสังปลา ดึงปลาขึ้นมา มันเป็นของกระสังปลาค่ะพี่น้อง เจ้าดึงขึ้นมา อุปกรณ์ของเจ้าทำมาหากินนี่ล่ะ จ้ะ นี่ เวลาเพิ่นเอาปลา เพิ่นก็สิใส่กระต่าแล้วก็ลอกแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ แพรวสิเว้าอีหยังสู่ฟัง สิเว้าตอนสมัยเป็นเด็กน้อย <laughs> สมัยเป็นเด็กน้อยลูกแม่น้ำโขงเนาะ สมัยประถมอะนะ อยากว่ายน้ำเป็น เลิกเรียนมาแล้วก็มาเล่นน้ำโขงกันตั๊ว แนวตามภาษาเด็กน้อยเนาะ ก็มาเล่นกับอ้ายกับน้องกับพี่น้องกับหมู่กับพวกละ มาเล่นน้ำโขงนี่ละ สมัยตะกี้มันบ่มีกระสังปลาเด้ มันจะเป็น น้ำมันจะใสกว่านี้ สมัยซุมื้อนี้บ่เป็นตาเล่น เพราะว่ามันดำ น้ำมันดำ บ่แม่นยามฝนน้ำก็ดำ สมัยตะกี้นี่น้ำใสใส ละพากันอันหอบเสื้อผ้าน่ะ มาซักอยู่ทางท่า เอิ้นทางท่าเนาะ ริมโขงเนาะ มาซักอยู่ทางท่า บัดนี้อยากมาเล่นน้ำ เลิกเรียน ดังไฟนึ่งข้าว แล้วก็ใส่ถ่านหลายๆ ให้มันเต็มเตาเลยเด้ สมัยแต่กี้ดังไฟนึ่งข้าวเนาะ นี่ สมัยแต่กี้ได้ดังไฟนึ่งข้าว เอาถ่านใส่หลายๆ แล้วก็ค้างหม้อข้าวไว้ ค้างหม้อนึ่งไว้ กะว่าไปเล่นน้ำ แล้วกะว่ากลับมันขึ้นมาเนี่ย กะหม้อข้าวก็สุกพอดี ปรากฏว่าหม้อข้าวไหม้ <laughs> มันโดนเนาะ หม้อข้าวก็บ่ได้ซิกเด้ หวดก็บ่ได้ซิกข้าวเนาะ บ่ได้ซิกฮอดข้าว กลับมาหม้อข้าวไหม้ บ่ได้กิน ถืกแม่ตี บ่จื่อ มื้อหน้ากะมาเล่นน้ำคือเก่า บัดนี้คันแม่นเสาร์อาทิตย์คันมาเล่นน้ำเนาะ มาเล่นน้ำ มันก็เปียกเนาะ โตเปียกมันบ่ พากันตากแดดเด้ เล่นน้ำก็เล่นน้ำตากแดด มันก็เล่นแล้วแล้วเมื่อยแล้วก็ตากแดดให้มันแห้ง ให้โตมันแห้ง พ่อกับแม่สิจับบ่ได้ว่าไปเล่นน้ำมา บัดนี้ความเป็นเด็กน้อยก็ว่า โตแห้งแล้วพ่อแม่สิจับบ่ได้ เพิ่นก็จับได้คือเก่า เพิ่นก็ฮู้คือเก่า เพราะว่าหน้าสิดำ หน้าสิแดง ผิวก็สิดำ แม่นบ่ล่ะ บัดนี้เปิดเสื้อออกมามันก็จะเป็นฮอยเนาะ มันจะเป็นฮอยขาวกับฮอยดำ สูไปเล่นน้ำมาแม่นบ่ ว่าซั่น แม่ว่าบ่ บ่ได้เล่น สูไปเล่นน้ำมาแม่นบ่ ถามสามเที่ยวสี่เที่ยว บ่ บ่ได้เล่น มาเล่นบ่เล่นก็ถืกตี ว่าซั่นเด้ ก็บ่จื่อ มื้อหน้าพ่อแม่ตีก็มาเล่นคือเก่า บัดนี้สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ เล่นน้ำ เล่นน้ำเมื่อยๆ ตรงริมโขงเนาะ ตรงทางท่านี่ ริมท่านี่เพิ่นสิปลูกมัน ปลูกมันไว้หั้นนะ มันข้าวก่ำ มันเหลือง มันขาวล่ะ ปลูกไว้ บัดนี้มันก็ดิบ แต่ว่ามันกินได้อยู่ บัดนี้ก็ไปเอาหัวน้อยๆ มากิน ไปลักขุดมันเพิ่นมากิน เล่นน้ำเมื่อยๆ เด้ บัดนี้กินดิบแล้วมันยึงท้องมันก็ตดบ่ล่ะ ตดสู่กันดมยังวะ สมัยเป็นเด็กน้อยมันม่วนเด้พี่น้อง ถืกพ่อถืกแม่ตีจั่งใดก็บ่จื่อ มาเล่นคือเก่า มีบ่บรรยากาศแบบนี้ สมัยเป็นเด็กน้อย อำเภอเมือง แล้วอยู่อำเภอเมือง
คนฮู้ผู้ดี
คนฮู้ผู้ดี บ้านเพิ่นบ่ได้ติดน้ำโขงเนาะ ก็อยู่
ก็มีหม่องนั่นเล่นคือเก่าล่ะ
แม่นซะบ่ เล่นไส
เล่นสาโรงเรียนเด้
โอ้ เล่นสาน้ำอยู่โรงเรียนเว้ย เพิ่นอยู่สา แล้วอยู่อำเภอเมืองเด้ ในอำเภอทบบ่ล่ะ บ้านแม่แพรวติดริมโขง แต่บ้านเราบ่ได้ติด บ้านเรามันอยู่หน้าโรงเหล้า มันบ่ได้ติด บ่ได้ติดไอ้น้ำโขงขึ้น
ประมาณ 3 โล
3 โลแม่นบ่
จากแม่น้ำโขง
จากแม่น้ำโขงมาฮอดบ้านประมาณ 3-4 โล แต่ของข่อยนี่มันติดน้ำโขงเด้ ก็ย่างมาเนาะ ย่างนี่ อันนี้เขาเอิ้นว่าท่าควาย ท่าควาย ท่านี่เขาก็มีชื่อเด้ ท่าควาย ท่าโจก จั่งซี้นะ ก็พากันมาเล่น โอ้ เกือบตายน้ำเด้ มีไอ้มนไอ้ลาตีล่ะหมู่กันเสี่ยวกันนี่ล่ะเกือบตายน้ำ อันผู้หนึ่งตกผู้หนึ่งตกแล้วบัดนี้ก็สิไปซอยกันแล้วก็ดึงก็จ้องกันเดะต่างคนต่างดึงต่างจ้องกันแล้วบัดนี้ก็สิพากัน ตายน้ำโอ้ ดีตั่วป.5ตอนอยู่ป.5จำได้ โอ้ยย้านหลาย เกือบตายน้ำบ่ได้เว้าสู่ไผฟังย้านแรงหลาย พอเทื่อใหญ่มาพี้ล่ะเขาจั่งกล้าเว้าสู่หมู่ฟังว่าโอ้ยไป เล่นน้ำเกือบตายน้ำ บัดนี้คันจะให้ไปเล่นน้ำเดี๋ยวนี้ก็น่าขี้กระเดียมอยู่เดะพี่น้องบ่กล้าเล่นเดะ เนาะเบิ่งแหน่ ก็นักขี้กระเดียมก็บ่กล้าเล่นแล้วซุมื้อนี้ก็ได้มันบ่คือสมัยแต่กี้เนาะ สมัยแต่กี้อิหยังมันก็ม่วนเนาะไปมาหาสู่กันก็ย่างไปบ่มีรถบ่มีลาคือสมัยซุมื้อนี้ แต่ว่ามันก็ได้บรรยากาศมันก็ได้ความรู้สึกไปอีกแบบหนึ่ง เนาะ สมัยแต่กี้ก็ได้เป็นเด็กน้อย ถูกพ่อแม่ตีปานใดก็บ่จื่อบ่จำ เจ็บอยู่จื่ออยู่ตอนที่เพิ่นตีมื้อหน้ามาก็มาหาเล่นน้ำอีกคือเก่าหั้นล่ะค่ะ ก็ว่ายน้ำเป็นญ้อนเป็นอันนี่ล่ะลักมาเล่นน้ำน้ำโขงเรานี่ล่ะ ลักมาเล่นน้ำอยู่ทางท่านี่ล่ะ
อย่าเอาเป็นตัวอย่างเลยเด็กน้อย
เด้อเด็กน้อยอย่าเอาเป็นตัวอย่างเด้อจักหน่อยตายน้ำมานี่บ่ไหวเดะโอ้สมัยแต่กี้นี่สิมีหาดเนาะสิมีหาดทุกปี เดือน กุมภามีนาเนี่ย ต้นปีก็สิเริ่มมีหาดแล้วบัดนี้สงกรานต์ก็สิมีหาด ก็สิมีคนตายซุปีเดะ สิมีคนตายซุปีแต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้คือ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปละเวลามันเปลี่ยนไปละมันก็บ่มี แต่กี้เนาะโอ้มีคนตาย ลอยน้ำมาตายก็จะเป็นคนไทยอื่น ถิ่นอื่นที่มาเล่นน้ำแล้วมาตายอยู่นำหาดจั่งซี้นะ จ้าคลิปนี้แม่แพรวก็พาพี่น้องมาเล่นนี่ล่ะมาเล่นน้ำโขงเฮาล่ะมา นั่งเล่นริมโขงจ้าบรรยากาศดี ยุงก็เริ่มหลายละ ยังบ่มืดปานใดแต่ว่ายุงก็เริ่มมีละ กลับบ้านบ่พี่ ไปเฮา ขับรถเจ้า เมื่อกี้ข้อยขับมาแล้วเจ้าขับบัดนี้ ไป บ๊ายบายแม่น้ำโขงบ๊ายบายไปแล้วนะ มาฮอดบ้านละจ้า หลังจากที่ไปเลาะนั่งเล่นอยู่ริมโขงไปเบิ่งน้ำมาจ้าสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งน้ำโขงนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาติดตามเบิ่งกันไหมว่าแม่แพ้วสิมีหยังมาหั่นชวนพี่น้องไปเฮ็ดนำกันไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะคุณพี่
บ๊ายบายครับ